โอ้โห
อาจากซีรีส์จ๋าก็มี moment น่ารักน่ารักเยอะเรากับมีนเออเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ อ๋อ happy ดีค่ะ เรื่องความรักค่ะกำลังจะเข้าปีที่สาม
อืม เออหล่นมันมายืดยาวเหมือนกันเนาะแบบว่าไปเรื่อยๆเออ
งงเหมือนกันค่ะ <laughs> คือไม่ไม่เคยคบใครนานเกินปีครึ่งสิวะ
เออ
คนนี้นานสุดเลยในชีวิต
เออจริงๆคุยกันไหมว่าเฮ้ยเธอสามปีแล้วนะอะไรเงี้ย
คุยก็พูดตลอดพูดกับเขาตรงๆเลยบอกว่านานเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าทั้งคู่ก็คืออยู่ในจุดแบบหุ้ยนานเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ อืมอืมเพราะอะไรคิดว่ามันถึงได้มาได้ไกลประมาณนี้
คิดว่าทั้งคู่ รู้ว่าอยากมีกันและกัน
อืม
แบบถึงแม้ว่าจะผ่านคือหนูว่าชอบโดนถามว่าไม่ทะเลาะกันบ้างเลยเหรอหรืออะไรเงี้ยคือมันก็ทะเลาะทะเลาะกันหนักด้วยเวลาทะเลาะกันทีอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่แบบ
เออ
เรามีวิธีการที่จะกลับมาคุยกันได้เสมออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใครใครง้อใครก่อน
หนูง้อซะเยอะนะ <laughs> หนูหนูง้อเยอะอยู่แต่ว่าเออ มันเหมือน มันไม่ได้มีเรื่องราวที่คือเวลาคำว่าทะเลาะที่ซิลพูดไปอ่ะมันไม่ใช่แบบด่ากันแล้วก็ทะเลาะกันโวยวายเสียงดังอะไรอย่างงี้นะมันจะเป็นเวลาคู่เราทะเลาะกันมันจะมีความแบบมาคุงอนงอนกันแล้วก็ไม่คุยกันหรือนู่นนี่นั่นแล้วก็ พออารมณ์ดีขึ้นก็จะเข้าไปแบบคุยได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ส่วนมากเขาจะขี้งอนกว่าเหรอคะ
จริงๆขี้งอนทั้งคู่ซิลก็ขี้งอนเหมือนกันคนละเรื่องคนละเรื่อง
เออ
จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะรู้สึกว่าต่างกันมากใช่ไหมตอนนี้อยู่ด้วยกันเริ่มรู้สึกแล้วว่าจริงๆมันเหมือนกันมากแต่ว่าคนเหมือนกันคนละเรื่องอะไรประมาณนั้น
เป็นเพราะเวลาเพราะงานไลฟ์สไตล์หรืออะไรที่แบบทำให้เรา
ยังไงนะคะทำให้เป็นยังไงนะ
เป็นแต่ละเรื่องไหนที่ทำให้เราแบบมีปัญหากันบ่อยสุด
อ๋อ เรื่อง ส่วนมากเป็นเรื่องจุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเราคบกันมาถึงตรงนี้แล้วมันก็จะมีแค่เรื่องแบบเอ้ย ทำไมไม่ล้างจานหรือว่าอะไรเงี้ย <laughs> มันเริ่มเป็นมันเริ่มเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วที่แบบ
เออ
จะล้างจานให้ไหมนะหรืออะไรเงี้ยเออก็เป็นเรื่องที่แบบทำไมไม่มาหาเลยไม่ขับรถเลยอะไรเงี้ย
เออ
นิดๆหน่อยๆ
เออก็เลยแบบ
สามสามปีแล้วซีรีส์มันมีอะไรต้องปรับไหมคะเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องปรับอะไรอย่างเงี้ย
เออหลักๆของซิลเรื่องที่ต้องปรับน่าจะเป็นการโตเป็นผู้ใหญ่แหละซิลว่าเพราะว่าตอนซิลคบกับพี่มินตอนแรกๆซิลยังยี่สิบห้าอยู่เลย <laughs> ตอนนั้นยังแบบ ยังเปรี้ยวยังเปรี้ยวชอบเที่ยวชอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้แล้วเราก็เลย
อืม
เออเหมือน ทุกวันนี้กำลังจะยี่สิบแปดแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
อยากเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างงี้เราก็เลยแบบ
อืม
เปลี่ยน จากโฟกัสเมื่อก่อนจะเป็นแบบเอ้ยไปเว้ยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะรักเพื่อนมากตอนนี้ก็เป็นกลับมาโฟกัส ครอบครัว
เออ
โฟกัสแบบคนใกล้ตัวแล้วก็โฟกัสแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ติดแฟนได้ไหมเรียกว่า
ก็ติดนะก็ติด
เออ
ติดติดกันทั้งคู่แหละแบบถ้าสมมติแบบยุ่งยุ่งจะไม่ได้เจอกันก็จะหาเวลามาเจอกันให้ได้อะไรเงี้ย
อย่างพี่มิ้นเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาอาจจะแบบไม่ค่อยให้อยากให้เราแต่งตัวเซ็กซี่มากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยจริงไหมคะ
เรายัง
เคยเหรอ
มันมีมีคลิปออกมา
ใช่เหรอ
เขามีหึงหึง
ไม่
เขามีหึงเรื่องพวกนี้บ้างไหมเออ
หรือหวงเราเรื่องนี้ไหมที่แบบ
ไม่เคย
ส่งเสริม
ไม่
<laughs> เออ
หรือ
เออ
ได้ได้ส่งเสริมได้ไหม
ยินดี
เขาอ่ะเขาไม่เคยพูดอะไรเรื่องเรื่องการแต่งตัวซิลเลยอะแบบว่า เอองงเลยว่าว่ามีมีด้วยเหรอที่เขาพูด
อ่ะเขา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 คิดเรื่องพวกนี้ไหม
เขาห้ามแล้วไหม
ไม่ไม่ไม่มีห้ามมีแต่แบบเบบเอาเลยเอาเลยอะไรเออ
อ๋อ
เราเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้เขาแต่งตัวแซ่บๆเราชอบอะเรารู้สึกว่ามันแบบ
อืม
คนเราถ้าอยากแต่งตัวแบบไหนต้องได้แต่งอะไรเงี้ยอืม
เออ ก็ถือว่าแซ่บสู้กันไปเลย
แซ่บแซ่บทั้งคู่เอออย่างนี้ดีกว่าแซ่บทั้งคู่
จริงๆเราวาง step ชีวิตกันไงบ้าง
step จริงๆยังไม่ค่อยได้ เอ่อยังไม่ค่อยได้ยังไม่ค่อยได้วางให้มันชัดเจนแต่ว่าถามว่าเราได้คุยกันเรื่องแบบถ้าเรามีบ้านอยู่ด้วยกันน่าจะดีเนาะ
อืม
ถ้าเอออะไรแบบเนี้ยถ้าเราแบบถ้าวันหนึ่ง เออเราสามารถแบบ ซื้อบ้านด้วยกันอันนี้มันมันต้องลงลึกไปถึงเรื่องแบบอ่ะผ่อนก็ต้องมาผ่อนร่วมกันอะไรเงี้ยเออคือมันก็เลยแบบก็ยังเป็นไปยากอยู่เพราะว่าสมรสก็ยังไม่เท่าเทียมสักทีอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคก็ยังเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่ถามว่าเราคุยกันไหมเราก็คุย
เออ เออ เออ
อ่าแสดงว่าถ้าสมมติว่ามีการผลักดันเรื่องพรบอะไรอย่างเงี้ยพร้อมไหมเออซิลพร้อมไหม
ใช่ ก็ พอไหมเลยเหรอคะเดี๋ยวก่อน
<laughs> เออเออเออ
หนู เออ
อยากให้มันเกิดขึ้น
หนูอยากให้พรบสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะหนูอย่างเดียวหนูอยากให้มันเกิดขึ้นทั่วไปกับทุกๆคนเพราะว่าทุกๆคนควรมีสิทธิ์ที่จะ
อ่า อ่า
ที่จะอยากแต่งงานกับใครก็ควรจะแต่งงานกับคนนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย
พอปัจจุบันมันมีการแบบเปิดกว้างมากขึ้นทำให้คู่เราแบบกล้าเปิดมากขึ้นไหมคะในในโลกโซเชียลนะ
อืมจริงๆซิว่าตอนวันแรกๆที่เปิดตัวเนี่ย ความกดดันพอๆแบบหมายถึงว่ามันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าเราเปิดตัวเพราะเรารู้สึก เรารักกันเราไม่ได้แคร์เลยว่ามันคืออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอทุกวันเนี้ยเรารู้สึกเหมือนมีแรงสนับสนุนจากพี่ๆสื่อหรือหรือคนอยากจ้างงานอะเยอะขึ้นมากกว่าเรารู้สึกตรงนี้ว่าแบบเออเขาเปิดกว้างขึ้นจริงๆเนาะเขาอยากแบบรณรงค์เรื่องนี้แล้วก็อยากให้เราเป็นแบบ the face of แบบว่าคู่รักที่แบบ มันเป็นไปได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมจ้ะก็
แต่ อ่าแบบหลายๆคนแบบชื่นชม
อ่ะ
moment น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเสิร์ฟ moment นี้ไป บ่อยๆไหมคะเสิร์ฟบ่อยๆมากขึ้น
เออหนูว่า moment ช่วงนี้ น้อยลงนะถ้าถามหนูเพราะว่าแบบ moment ที่เอาออกสื่ออะไรเงี้ยเพราะว่าเราต่างคนต่างทำงานพี่มิ้นก็ถ่ายละครอยู่ตอนนี้ละคร
อ่า
on air พร้อมกันสามเรื่องอะไรเงี้ย
เออ
มันก็เลยแบบต่างคนต่างยุ่งหนูก็เพิ่งปล่อยเพลงหนูปล่อยเพลงนะคะพี่ๆฝากฝากโปรโมทนะฮะโปรโมทให้หนูหน่อย
จ้ะ
<laughs> เธอใช่ไหมนะคะ Is it you ค่ะ
แต่
เออ
เออ
ความจริงชีวิตจริงไม่ได้หวานน้อยลงใช่ไหมคะ
เออความจริงไม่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 หวานน้อยลงอันนี้ confirm
เดี๋ยวสามปีต้องมี anniversary อะไรไหมคะ
อ๋อมีแน่นอนมีทุกปี
เออหรือซีนซีนซีนจะใหญ่ไหมคะ
ขอดูก่อนค่ะว่าชีวิตเป็นยังไงช่วงนั้น <laughs> เพราะเพราะว่าหนึ่งในหนึ่งใน goal หลักของหนูที่หนูแบบว่าเออรู้สึกว่าอยากเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็คือเรื่องเก็บเงินด้วยเออเก็บเงินแล้วก็อยากที่จะแบบ
อ่า
อยากอยากรวยกว่านี้ อยากอยากมี มีกำลังมากพอที่จะดูแลแม่ดูแลแฟนได้ดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังไงก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
แสดงว่าจริงๆก็อยากสร้างครอบครัว
อยากสร้างครอบครัวใช่ค่ะ ครอบครัวที่มีอยู่ตอนนี้จริง ๆเขาก็เป็นครอบครัวแล้วนะแบบแม่ซิลพี่มิ้นโอ้ยมีน้อยเนาะ <laughs> สามคนไม่แต่เออประมาณนี้ค่ะ
ล่าล่าสุดเห็นพาคุณแม่เต้น TikTok ด้วย
ใช่ค่ะ คุณแม่สนับสนุนทุกอย่างเขาเป็นสายแบบ จริง ๆ จริง ๆ แม่ใช้เวลานานเหมือนกันนะกว่าที่แม่จะเข้าใจเราทุกเรื่อง แต่ว่าเราก็ใช้เวลาในการอธิบายให้เขาฟังเหมือนกัน รวมถึงแบบต่างคนต่างช่วยๆกัน ทุกวันนี้เขาก็ happy กับทุกๆอย่างที่เราเลือกทำแล้วก็คอยสนับสนุนเราอะไรเงี้ย
แล้วเรื่องเรื่องที่แบบซีรีส์แต่งตัวเซ็กซี่อย่างงี้คุณแม่มีการแบบห้ามหรืออะไรอย่างงี้บ้าง
อ๋อทุกชุดผ่านแม่หมดค่ะ ทุกชุดคือแบบ fitting กับแม่แม่เลิศปะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จริง
แม่
แม่แม่มีเบรกไหมแม่มีเบรกไหม
อ๋อแม่ไม่มีเบรกค่ะ แม่มีแต่แบบ
เปิดอีก
เลิศอะไรเงี้ยแม่เป็นสายนี้แบบไหนซิวี่ลองดูสิอืมเออแม่ว่ามันเลิศนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ยกขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เชียร์
ไม่ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นแต่คือแม่ก็จะคอยคอยดูกาลเทศะงานเออถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในห้าง
จ้ะ
แบบถ้าสมมุติไปเบอร์แบบ เห็นแก้มก้นอะไรอย่างงี้เขาก็จะแบบว่า แม่ว่ามันอาจจะแบบนิดนึงเราลองหาอะไรคลุมไหมอะไรเงี้ยเขาจะคอยดูคอย shape กาลเทศะให้เราอะไรอย่างงี้ดีกว่า
แล้วถ้าอย่างพี่มิ้นแต่คะสมมติจะเห็นแก้มก้นค่ะพี่มิ้นก็จะแบบ
ปกติพี่มิ้นจะไม่พูดก่อน เราต้องเป็นคนถาม ว่าแบบว่าเบฟเบฟว่าอันนี้มันแบบมันโป๊ปะอะไรอย่างงี้ แล้วบางอันเขาก็จะบอกนะว่าแบบเออมันก็แอบโป๊อยู่นะอะไรอย่างงี้ แต่แต่ไม่ได้แบบมามาห้าม เออ ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ